และบตุงรูดเอลไฟลูกจะไปจากแม่บ่าแค่นี้แต่ต้องลาสวัสดีครับแม่วันนี้ลูกตือโอกาสกลับมาหาแม่แม่จะว่าไงก็ทมเต่มาลาแม่ผมจะมาลาแม่เดินทางลาแม่ไปหางานทําแม่ได้ยินที่ผมพูดรอเปล่าแม่ผมจะลาแม่ไปบางกอกไม่จ้า แม่ได้ยินที่ผมพูดไหมผมจะลาแม่ไปบางกอกฮะาให้ไรวะคือผมจะลาแม่ไปบางกอกกับแม่ให้ไดก็ยกแ,กแย,ย่ลงใครมาเก็บดอกลาวอ่ะคุณเสียแลว้วใครที่เตะม,มาลาวอื้อโอ้นัวกีตาร์คือผมจะลาแม่จากบ้าน ก็ยังมาร,าร้านก้อคงคุกกี้หอนอ่ะเนะเออเ,อเี็หน้าวหวเป็นเหลาไป็นเอเซนกับเก้าคือผมจะไปแล้วแม่ผมจะไปแล้วแม่ไอ้ไรวมาตัวเกย์กี่บุญแก้ววะว่าเราไปล<ห>าไเลยดิฮะไอ้ไรอย่างไรเต็งว่าเราไปเลยดิฮะ <หา S 2> ว่าเราไปเลยไปไหนนะตัว ไม่เร like uh ื huh. ba, of, ่อมาเขาเรียบเงินมันจะกู huh. uh ้คาบ้าจังกู้คาบ้าเนี้ยคือรอไปทำงานผมจะไปทำงานนะเมย์ไอ้ได้วะปัดตื้็วะฮะไอ้ได้ก็คือแม่ไม่ได้ยินผมไหมไม่ได้ยินหรอไม่ได้ยินผมหรือเปล่าไม่ได้ยินไม่ได้ยินใช่ไหมเออไม่รู้เลยผมจะไปทำงานนะเมย ได้หว่ะผมจะไปทำงานวาดกับกู้ไอเสเสียบโยนแกงก็แล้วนะปีกราตาแกงก็แล้วเกษแม่ผูบังเกิดรวยเออเ่าว่าแล้วนะไอ้ไรอยางวะผมจะไปทำงานอยู่บ้านเราไม่ไหวแล้วเออไปกับไปกับต้องกูกับแม่กับเบิร์ตสักที่ไต่โอ้แลวเบิร์ตสักเจอตุ๊วัดอหรอเจอตุ๊กวันไอ้เด็กน้าริไตโอ้เลวแต่คืนว่าคนไปอย่างบวช กูเลิมาเจอหนักคงเห็นไหนอันก็ม,มีเจ้าหนักกูเจอหนักเจอแม่โมมู่กูวันลืมแม่วันใหนฮันก็ยกแกงมมู่หายอยากพิษแก่ใตพ้พรแม่ทำงานทุกอ,อย่างแม่เหน็ดเหนื่อยมากลูกอยากให้แม่พักผ่อนอยากให้แม่อยู่กับลูกนานๆไปร่มโพล่มใส่ลูกได้รับความสำเร็จจะมาหนุนตักแม่จะมากราบแม่แม่เอ,อ้ยลูกเอ้ยไปไหนและกูมาตายางานกูไหมเออกูไม่ตายกลับเต้นกู เธอกลารในก็เป๋าขอมานอนพี่อยู่มันชอบเปิดไม่ต้าใจเราถอยขึ้นเหร่นได้บอกให้จุดก๋วยให้เล่นไป้อแปรกแปรกแปรกแล้วที่โลกเผื่อนูเครียดกูยตุบยันแกอุดไม่ติตํำปลุโต๊วัดดิไอต้องไปบรรลุตวัดหันเนอะไปบรราุตวัดดูก็ไปกับลืมอดตวัดได้ดูเจ้ายังวหวที่บ้านวังให้ได้ก็ได้ดูเจ้าเนี่ยมึงไปกูโย่เจออยเขากุณมันจะก็เหตนตัวจริงไม่ดูเจ้ากูื้อวันจัดลานปีมันจะมีแล้ว กะมีไม่มีนะหันเออไปตึงไอ้โตชจีไอ้โตว่ามึงยืนกับหลังนะัดด่นไอกูขึ้นไปชีไอเลยกระบุนว่ะไอ้โตว่าได้ดูโชว์อ๋อชอยมึงจีว่าได้คนเลยดีได้ดูโชว์อย่างนั้นกูไอ้กับตัวต่ำเลยเปลี่ยนเปลี่ยนไปหอมไม้กูกันคนลอกไอกูลอกเปลือยนั่นเนอกูกันว่าคุณลอกอยากอยากคูมากจำ ถูกจริงไม่ลาบไปโตเ้หลังเคี้ยกเผื่อนลาบแล้ววันคอนิ้งแล้วคนนัดกันในบ่าวันมันเขาแข่งคู่ก็แข่งในบ่าวันว่าวมาหนัดมาพบกันติดตาลางตาดุ้นว่ะเรามานังอกกันสักวันนัดออกคือนัดออกกันสักวันคู่ปึงเวลาวันเตียงแต่ยตทานัดมันมาไม่มันจะลาว่วคู่่ะมันไม่มาเดี๋ยใชไม่มานัดแล้วว่ามันนัดออกกันนะเม่เลยคู่นัดไปหมอกกันเนี่ย ลงกาีไตายเงี้ยไอ้ตุ๊กจิงเตรียมยนลำบากมั่งพอพน้าบ้านเมืองมาลำมากครับสัตว์าเลสตะกด้ตะกุยไม่กลได้เอ่อพอได้ดูได้แล่จะไม่นี้ประชาชจนห้องก็ตื้อ่าก้องที่จากินมันไม่กลมีเทียนี้กันมม่วนวายไม่ว่าจะเป็นเล่นเป็นลินไม่ว่าจะเป็นหมดจ้งเป็นขาง่ายากสมัยนี้มันหายากบ้านเราครับตอนใหม่ก็เมื่อในรปลวกว่างอีไดกินหลกว่างอีไดเป็นพ้นว่างอีใดผึ่งรมเอาเมื่อพอกินได้หวเจ็ดแปดปีข้าพีที่ปี เวลาอนวีเดียวพล่องวีเดียวพล่องหน้านาที่ลมมหน้านาที่ลอมนับวันถ้ามีคนคนมักว่าคนปรุกรัะพลองได้ว่าบ้านเมืองของเราต้องรอไม่ติยบหรือชิงสัตว์ป่าในมันน่าอยากเออสัตว์่าเมืองต้อยเลยแก่ติมันน่าไม่ไกลได้หวยโป่มันกรมีเลยก็อิปโปมันแกลมีหันเอฮิปโปนี่มันเป็นสัตว์ที่น่าอยากมาอยากให้ร้ยอิปโปจัจะกระยายกันเนี่ย โอ้ยโปกูไปโรงพยาบาลมาโดยที่นั้นแกกูแต่งอะไรล่ะมันเล้งหรือไงไรมันแต่ปวดบาเปอร์ไอถูกจริงมาตั้งเ็นทำใจเลยโยติเข้าไปให้โต้เน้าคนไม่ใจกลายบายแต่ได้ขันเห้คุยอมลาไปต้มโหลลายยางริงนายโถและเจ้าค่ะที่นี่ภาคใต้ก็เราเป็นเมืองด้ามขวานท่านเอนเป็นเมืองดามขวันบ้านเมืองเราเป็นเมืองติดสบาย หาจิตที่จังหวัดปากใต้มั่งพอหรไหมถ้าไม่มีจังหวัดกระบี่จังหวัดเดียวบ้านเมืองอื่นไม่ได้เกิดทำไมจังหวัดกระบี่เป็นเมืองพอเมืองแม่มั่งพอเมืองแม่เพื่อคุยลายกวางว่ากระบี่นี่มีต่งเมืองคนยิ่งต่งเมืองคนใายมันเมืองคนยิ่งตีน้อยโคผัุ่มเมืองคนใช่ไรลายาเดี๋ยวโคได้กันไหมไอโคผัดดมกับไรลายาอันได้กันได้กันแค่น้อยแต่ได้กันตีเอาลึก ได้กันเจ็ดดินมาลางเนื้อกล้องนี่ <laughs>